การฉีด Filler แล้วถ้าเป็นก้อนจะต้องแก้ปัญหายังไงนะครับตอนนั้นมีปัญหาอะไรถึงอยากจะไปฉีด Filler เมื่อปีที่แล้วก่อนจะมาเจอหมอ
ใต้ตาโบค่ะ แล้วก็เป็นริ้วรอยตรงหางตาค่ะ
ตอนนั้นฉีดไปทั้งหมดกี่ซีซี
ตอนแรก6แล้วก็มาเติมทีหลังอีก2ซีซีเป็น8ซีซีค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการฉีด Filler ครั้งก่อนที่จะมาเจอหมอนี่เท่าไหร่จ๊ะ
จะประมาณ200,000ค่ะ
หลังจากฉีด Filler ไปตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เป็นก้อนที่ใต้ตาค่ะ
แล้วตอนนั้นไปแก้ปัญหายังไง
เข้าไปหาที่คลินิกแล้วก็เขาก็ขีดสลายให้ค่ะ
เมื่อกี้คนไข้เล่าให้หมอฟังว่าหน้าดูเต็มขึ้นแต่ว่าผิวมันเป็นยังไงตอนนั้น
ว่าย้อยเป็นค่อยๆอยู่ค่ะ เป็นแบบเหี่ยวๆอยู่ตรงชั้นอย่างนี้ค่ะ
เตือนกันนะครับอย่าเพิ่งรีบไปฉีด Filler เยอะๆเราควรจะซ่อมผิวชั้นบนด้วยนะครับตัว Monopolar RF เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่สร้างคอลลาเจนที่ผิวชั้นบนได้ดีที่สุดนะครับตัว ArBeaute นะครับเป็นคลื่น Monopolar RF หลักการเดียวกับ Thermage Thermage จะเป็นของอเมริกาส่วน ArBeaute จะเป็นของเกาหลีนะครับหัวยิงเขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งเพราะงั้นคนไข้ก็จะไม่เจ็บมากตอนที่หมอยิง ArBeaute ไปเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บ
ก็จะมีกระดูกสึกบริเวณกลางแก้มกับร่องฟันเคี้ยวนะครับหมอก็จะฉีดไอตัว Filler นะครับเป็น Belotero ของสวิตเรื่องความปลอดภัยหมอว่าฝั่งยุโรปเนี่ยงานวิจัย 20 ปี up แล้วคนไข้หมอก็จะมีวงเงิน Exclusive อยู่แล้วเนอะนะครับก็จะช่วยคนไข้ save budget ได้นะครับเจ็บไหมตอนที่ฉีด Filler บนกระดูก
ไม่เจ็บเท่าที่ฉีดเข้าใต้ตาเหมือนที่ไปทำครั้งแรกค่ะ
เนอะ ระหว่างที่เคยไปฉีดแต่ก่อนหน้านั้นเทียบกับที่หมอฉีดบนกระดูกต่างกันยังไง
ฉีดครั้งแรกใต้ตาเจ็บมากค่ะ เจ็บมากแล้วก็เก่งมากกลัวจนเยี่ยวราดเลยค่ะ <laughs> แต่มาฉีดกับหมอซีไม่เจ็บค่ะค่ะประทับใจมากค่ะ มาเลยเพื่อนๆ
เห็นอะไรดีขึ้นบ้าง
<laughs> เต็มขึ้นมาเลยค่ะ ตรงใต้ตาแล้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ริ้วรอยก็จางลงเลยทันทีค่ะ
ดีขึ้นใช่ไหมบ้าง
ร่องแก้มก็รู้สึกมันตื้นขึ้นมาเลยค่ะ
การฉีดที่กระดูกเนี่ยไม่เสี่ยงเป็นก้อนนะครับและไม่เสี่ยงโดนเส้นเลือดและอยู่นาน1 ปีนะครับแล้วผิวโดยรวมเป็นยังไงบ้าง
ตอนยิงขึ้นมาแล้วดูผิวกระจ่างขึ้นเลยค่ะ
เนอะรู้สึก
ค่ะดูเต็มขึ้นเลย คุ้มมากเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่มาเจอคุณหมอค่ะ ถ้าเราอยากให้หน้าเราดูดีขึ้น เราต้องทำให้หน้าเรากระชับก่อนค่ะ
ต้องขอบคุณคนไข้จริงของหมอทุกคนเนอะเพราะว่าหมอเชื่อว่ายิ่งเราแก้ปัญหาให้คนไข้ได้ครบถ้าคนไข้ happy หมอก็ happy ใครมีคำถามคอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็ใครคิดว่าได้ประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยละกันเนอะนะครับ